พอดีละผมกำลังจะออกเดินทางเอาว่างเลย เอาว่างเลย มีพระหลายไปไหน
พระ72
ฮะ
พระ72
เฮ้ยก็
72
พระเดี๋ยวสองจะรับมาเผาหัวกันเลย
จังแล้วเขา
บ่รู้จักความพอดีพอประมาณอย่างเราก็เรื่อยอ้าวว่าที่ ความพอดีความรู้จักประมาณพอดีไม่รู้
วันนี้จะเรียกได้มันแล้วลังไป
ความรู้จักประมาณก็เรื่องธรรม ต้องรู้จักประมาณคือ เรื่องหัวใจมีทุกคนทุกจักนั่นแหละ แต่เรียให้มันรู้จักความพอประมาณพอดี ไม่ต้องคิดบ้างเจ้ ว่าคือเรื่องอยู่แล้วก็คือง่ายคือโง่มีกระบาดเป้าๆทั้งหมด บิณฑบาตนี่ลุงเขาบ้านไหนแตกบ้านฝุ่นแตกบ้านฝุ่นต้องคิดที่นั่นนี่ ต้องเผาหลงเผาอย่างมึงแล้วว่าให้หมดน่ะพระให้รู้จักประมาณพระบ่รู้จักประมาณบ่มีใครรู้จัก